สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมของไอ้ไหมลพบุรีครับวันนี้จะพามาดูตัวตึงของสนามชัยเขตครับเมื่อมันมาเจอกับเรามันทำไงครับดูสินี่เฮ้ยทำไงมันทำไงดูดูเอาหางมาเฮ้ยเอาหางมาแย่นะแย่สักหน่อยถูกไหมกับเหล็กโมดิฟายของไอ้ไหมนี่หอมทั้งกลิ่นหอมเย้ายวนเหลือเกินเออเอาเขี่ยดินถมซะงั้นพี่น้องเอ้ยเอาหอมดีนักเหรอหอมดีนักเหรอเขี่ยดินถมเลยคุยถมเลยเฮ้ยเอาไงวะหมดยังได้ยังแอบดูนี่หน่อยเฮ้ยยังยังไม่พอต้องถมอีกหน่อยถมอีกหน่อยถมไหมนี่พอยังพอยังเอ้ยแต่กลิ่นมันหอมจังนะเพื่อนเอาถมเข้าไปยังไม่พอเอาถมอีกนี่รู้จักตัวตึงอย่างเราซะแล้วนี่ครับดูดูถามครับแสบจริงๆคุยขี้ดินถมของเราซะงั้นเอาถมแล้วมาดูผลงานครับผมนี่แอบดูซะงั้นหอมดีนักเหรอรู้จักเราซะแล้วไอ้ไหมลพบุรีเห็นว่าสันตัวตัวต้องเจอตัวตึงอย่างเรานี้เห็นว่าดูผลงานของเราซะก่อนเป็นไง ฮ่าฮ่าฮ่าสัตว์หัวเราะเยาะเราซะได้แต่โบราณบอกว่าหัวเราะที่หลังจะดังกว่าครับเอาก่อนสีฟ้านี่มันทำไมมันหอมอย่างนี้วะหอมเย้ายวนเหลือเกินจดใจไหวไหมเนี่ยเราเนี่ยกับเหล็กโมดิฟายคอยไหมมันจะขนาดไหนวะเนี่ยกลิ่นหอมพลังสีฟ้าเนี่ยเย้ายวนจริงๆอดใจไม่ไหวซะแล้วสิเราต้องลองชิมสักหน่อยแล้วลองสัมผัสสักหน่อยอึ๊บอึ๊บโอ้โหขอแทะสักหน่อยนะหอมชื่นใจซะเหลือเกินเย้ายวนอดใจไม่ไหวแล้วเราอึ๊บขอหน่อยนะขอลองนิดนึงไม่เป็นไรหรอกมั้งกับเหล็กโมดิฟายแค่นี้อึ๊บจืดเรียบร้อยครับผมพี่น้องครับผมนี่เสร็จเลยเป็นไงพลังสีฟ้ากับเหล็กโมดิฟาย